ครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับไลฟ์สด ผ่านเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับวันนี้เราอยู่ด้วยกันที่สนาม ไทยประกันซอยสามนะครับ มาชมตะกร้อคู่ที่น่าสนใจนะครับฝั่งที่หันหลังเป็นทีมงานของบางพลีนะครับหนุ่มบางพลีจับคู่กับทางด้านของแบงค์สุรินทร์นะครับเจอกับฝั่งโน้นนะครับฮอตทิมราชวิถีเสิร์ฟแปได้หมดทุกคนนะครับแลกข้ามฟรีสไตล์ระหว่างน้องแบงค์สุรินทร์กับทางด้านของน้องทีมราชวิถีนะครับเตะห้อยหัวปะทะครึ่งรอบนะครับฝั่งนี้เตะ ถือว่าเตะเต็มรอบดีทีเดียวนะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับเตะห้อยหัวนะครับดูนะฮะจังหวะการเข้าทำของแบงค์สุรินทร์นะครับ ก็หายไปนานพอสมควรนะครับสำหรับแบงค์สุรินทร์นะครับ เจอกับฝั่งโน้นทางด้านของน้องทิมก็คือลูกเตะครึ่งรอบหนักแรงนะครับสำหรับทีมนะครับทีมราชวิถีก็มีโปรแกรมเตะบ่อยนะครับส่วนแบงค์สุรินทร์ นะครับไม่ค่อยจะมีโปรแกรมเตะเท่าไหร่นะครับนานๆจะลงเตะครั้งหนึ่งนะครับถือว่าเป็นการเปิดตัว ในค่ำคืนนี้นะครับตอนนี้ทางด้านของราชวิถีขยับขึ้นนำแล้วนะครับสองต่อศูนย์แต้มนะครับ อืมตัดหยอดมานะครับยังอยู่นะครับแบงค์สุรินทร์ลูกหนีนี่ฮะจังหวะการเตะนะครับเต็มรอบห้อยหัวนะครับ ถือว่าเตะสวยงามนะครับ เป็นฝั่งทางด้านของบางพลีได้เสิร์ฟนะครับ ศูนย์ต่อสองนะครับเกมเสิร์ฟของทางด้านของ หนุ่มบางพลีกระแทกน้ำหนักยาวๆลูกนี้ออกนะครับ ฝั่งโน้นถือว่าเคยเล่นด้วยกันบ่อยนะครับทางด้านของฮอตทีมราชวิถีนะครับ เล่นเข้าขากันดีนะครับ ถ้าถือว่าระบบทีมเวิร์กนี้ต้องยกให้ฝั่งโน้นนะครับ เวิร์กแล้วก็เล่น ด้วยกันดีนะครับส่วนฝั่งนี้ก็นานๆนะครับไม่ค่อยจะ จับคู่กันด้วยนะครับสำหรับทางด้านของหนุ่มกับทางด้านของแบงค์นะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับแต้มของฝั่งทางด้านบางพลีขยับมาเป็นหนึ่งต่อสองแต้มนะครับ เสิร์ฟทัดหัวเน็ตไปทำให้ ทีมงานราชวิถีนี่รับแฉลบนะครับน้องทีมนะครับ น้องทีมช่วงหลังๆนี้เปิดลูกไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ แต้มนะครับหนึ่งต่อสองเกมเสิร์ฟของบางพลีนะครับ หนุ่มอืมเจาะเข้าช่องกลางไปลูกนี้ ออกหลังนะครับหมดสิทธิ์รับแล้วนะครับ ออกหลังนิดเดียวนะครับเปลี่ยนเป็นฝั่งทางราชวิถีได้เสิร์ฟนะครับสองต่อหนึ่งฮอต เสิร์ฟมาจังหวะนี้ไม่ข้ามนะครับ ดูเลยกันยาวๆนะครับคู่นี้ชิงอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเข้ามาก็พูดคุยทักทายกันได้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ หนึ่งต่อสองนะครับ ฝั่งทางบางพลีได้เสิร์ฟนะครับหนุ่มเจาะเข้าช่องกลางหน้าซ้ายน้องฮอตรับไหลเข้ามาสวยงามนะครับครึ่งรอบหายนะครับ หนักแรงนะครับเกมเข้าทำของ น้องทิมนะครับ แต้มนะครับสองต่อหนึ่งนะครับฮอตตัดหย่อนมาแบงค์เปิดสวยนะครับหนุ่มป้อนเข้าไปจ่อหัวเน็ตไม่เหลือนะครับ
ราคาราคาราคา
แต้มนะครับหนึ่งต่อสองนะครับ ตัดหยอดไปหาน้องฮอตนะครับยกอาชีพอยู่แล้วนะครับสำหรับฮอตนะครับเตะหายนะครับ เกมเข้าทำนี่ก็ถือว่า หนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่ว่าสไตล์เตะคนละอย่างกันนะครับฝั่งนี้เตะเต็มรอบนะครับส่วนฝั่งนู้นครึ่งรอบนะครับแบงค์สุรินทร์เรียบร้อยนะครับ ก็เคยเตะตะกร้อซูเปอร์ไฟมาแล้วนะครับสำหรับน้องแบงค์นะครับแล้วก็หายไปเลยนะครับ มาเปิดตัววันนี้นะครับมาดูว่าฟอร์ม จะเป็นยังไงนะครับหนึ่งต่อสองนะครับเกมเสิร์ฟของน้องหนุ่ม ไล่เส้นไปออกนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟอยู่นะครับ
สองต่อหนึ่ง
แต้มนะครับสองต่อหนึ่งนะครับน้องฮอต ไม่ข้ามอีกแล้วนะครับยังจูนหาเกมเสิร์ฟอยู่นะครับสำหรับฮอตนะครับ
สามสองลองพี่
แต้มนะครับหนึ่งต่อสองนะครับ เกมเสิร์ฟของน้องหนุ่ม ไหลเส้นไปนะครับอืมถือว่าเสิร์ฟเลียดได้ดีนะครับลูกนี้ยังเวอร์ถึงนะครับสำหรับทางด้านของน้องทีมนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟอยู่นะครับ
สองต่อหนึ่ง
แต้มนะครับสองต่อหนึ่งนะครับหยอดหน้าขวานะครับหนุ่มอืมยังมีปีจังหวะนี้แบงค์ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการเข้าเล่นนะครับ ลากทำได้สวยงามนะครับ สนามใดอาชิต สนามไทยประกันซอยสามนะครับสนามของปาคมนะครับ
ต่อสอง
แต้มนะครับหนึ่งต่อสองนะครับ ทีมงานของบางพลีได้เสิร์ฟหนุ่มนะครับจี้ทัดหน้าซ้าย ฮอตไหลมาสวยนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟอยู่นะครับ เฮ้ยหลบหลบมุมกล้องให้หน่อย สวัสดีครับแม่ครับผมสวัสดีปาโรดแปริโยนะครับเข้ามารับชมนะครับยินดีต้อนรับนะครับ ทักทายเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ไลฟ์สดผ่านทางเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับ เฟซบุ๊ก ของชิดบุพานวันนี้ไม่ได้ไลฟ์นะครับก็จะสลับกันนะครับเพราะว่าโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งแบตมีน้อยนะครับ สองหนึ่งอยู่นะครับหน้าขวา หนุ่มปอนห่างนิดนึงนะครับแบงค์โอ้โห เตะฝังหน้าเน็ตเลยนะครับดังนั้นน้องแบงค์นี่เทคตัวสูงจริงๆนะครับ
พร้อมครับ ส่งครับ
แต้มหนึ่งต่อสองนะครับเกมเสิร์ฟของ ทีมงานบางพลีนะครับ ตัดหยอดช่องกลางนะครับน้องฮอตรับหนึ่งสอง โอ้ยจังหวะนี้ยก ขี่หัวเน็ตแต่ว่าทางด้านน้องทีมนี่เตะพลาดไปเองนะครับจังหวะสุดท้ายของน้องทีมนะครับ เป็นฝั่งทางทีมงานของบางพลีตามตีเสมอเรียบร้อยนะครับ สองต่อสองนะครับ ตีสองสี่จบบ่ครับนะครับครับผมสวัสดีคุณลักษณ์สุภลักษณ์นะครับน้องลักษณ์นะครับเข้ามารับชมนะครับ จบนะครับ ตอนนี้สกอร์ ขยับมาเท่ากันแล้วนะครับสองต่อสองแต้มนะครับ สองต่อสองนะครับเกมเสิร์ฟของฝั่งทางบางพลีนะครับพลิกแซงไหมนะครับ เจาะหน้าซ้ายได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ พลิกแซงแล้วนะครับ เจาะเข้าช่องกลางนี่ฮะจุดช่องโหว่ของฝั่งโน้นนะครับ หน้าซ้ายน้องฮอตข้างไม่ถนัดนะครับ ทางด้านของหนุ่มบางพลีนี่ก็ถือว่าออกเกมเสิร์ฟดีนะครับ จากตามหลัง ศูนย์สอง ตอนนี้พลิกแซง สามสอง แล้วนะครับ ระยองชัดเจนนะครับคุณศักดาวงเครือสอนนะครับแจ้งความชัดเจนมาจากระยองนะครับครับผมนะครับยินดีต้อนรับนะครับ สามสอง นะครับหยอดหน้าขวา ฮอตโยกเข้ามาไม่พลาดแล้วนะครับจังหวะการเข้าทำของน้องทิมนะครับ จังหวะนี้ลูกแฉลบนะครับ โดน อะไรเอ่ยนะครับน้องแบงค์นะครับ
พร้อมครับ สองต่อสาม
เตรียมนะครับสองต่อสามนะครับ ฮอตนะครับตัดหน้าซ้ายแบงค์เปิดหัวหงายเลขสี่นะครับจังหวะนี้ หมดสิทธิ์รับนะครับ ก็ต้องดูที่กำลังของน้องแบงค์ด้วยนะครับยืดเยื้อระยะยาวๆนะครับ ตีเต็มรอบลูกไกลๆห่างๆนะครับใช้กำลังค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ต่อสอง
สามต่อสองนะครับต้องรีบปิดเกมสำหรับฝั่งบางพลีนะครับ ไหลเส้นหน้าขวานะครับน้องฮอต ไหลห่างเหมือนกันนะครับน้องทิม เตะมาลูกนี้ออกได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ขยับขึ้นนำเป็นสี่ต่อสองแล้วนะครับ โอ้โหตอนนี้นะครับสถานการณ์นะครับเอ็นเอียงมาฝั่งทาง ที่หันหลังแล้วนะครับ ลูกห่างนี้ก็เตะ ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับสำหรับทางนั้นน้องทิมนะครับ เพราะว่าจังหวะการขยับตัวนี่จะช้าหน่อยนะครับน้ำหนักตัวเยอะนะครับน้องทิมราชวิถีนะครับ ฝั่ง บางพลีนี่เขา เตะบ่อยนะครับเตะสนามแห่งนี้นะครับก็เลยคุ้นเคยกว่านะครับออกเกมเสิร์ฟได้ดีกว่าในช่วงต้นๆนะครับ สี่สองเจาะหน้าซ้ายอีกทีนึงไหลห่างทันไหมยังทันนะครับ นครพนมชัดเจนครับนะครับคุณมาร์ค สามมอฟาร์มนะครับแจ้งความชัดเจนมาครับผมขอบคุณด้วยนะครับ บุรีรัมย์มาไหมครับ
สองต่อสี่
บุรีรัมย์บุรีรัมย์ไม่ได้มานะครับทีมงานของบุรีรัมย์นี่เขาอยู่ต่างจังหวัดนะครับนานๆเขาจะมีโปรแกรมมาเตะนะครับเพราะว่าเป็นตะกร้อเวทใหญ่นะครับ เตะ ชิงรางวัลก็ค่อนข้างจะเยอะอานะฮะจังหวะนี้ยกล้นทำได้ไหมจบสกอร์เรียบร้อยนะครับ ไล่บีมาเป็นสามต่อสี่สำหรับทีมงานราชวิถีนะครับจังหวะนี้ทางด้านของน้องหนุ่มนี่ก็ยกล้นนะครับ ฝั่งทางราชวิถีมีโอกาสนะครับก็ถือว่า ทำได้ดีทีเดียวนะครับโอกาสมีนี่ไม่ทำให้หลุดมือนะครับ
สามต่อสี่
สามต่อสี่นะครับ เจาะช่องกลางมาหลุดไหมหนุ่มบางพลียกล้นไปโอ้โหเป็นดีเฉยเลยนะครับจังหวะนี้นะฮะ ทางด้านหนุ่มบางพลีนี่รับ แล้วก็ยกกระชอกล้นไปนะครับ ฮอตขยับไม่ทันนะครับ สวัสดีพี่เป้งวัดศรีด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับ
พอแล้วครับสี่ต่อสาม
แต้มนะครับสี่ต่อสามนะครับ ต้องขยับแต้มหนีสำหรับบางพลีนะครับหนุ่มเสิร์ฟเจาะหน้าซ้ายอีกครั้งหนึ่งมีเป๋ยกหลุนมานะฮะโอกาสทำแต้มของบางพลีบ้างลูกนี้แบงค์สุรินทร์เตะหายเป็นแต้มนะครับ ขยับฉีกหนีออกไปเป็นห้าต่อสามนะครับ ลบกล้องนะ
ห้า ต่อสาม
แต้มนะครับห้าต่อสามนะครับ เกมเสิร์ฟของหนุ่มบางพลีกัดแทกยัดไปหาทางนั้นน้องฮอตนะครับ รับเอาไปไหน โอ้เรียบร้อยนะครับได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ
แต้ม
ขึ้นนำเป็นหกต่อสามเลยนะครับครึ่งทางของเกมแล้วนะครับ ออกเกมเสิร์ฟได้ดีนะครับสำหรับหนุ่มบางพลีนะครับ ไล่หน้าซ้ายหน้าขวาช่องกลางนะครับ
พี่แท็กซี่
ราชวิถีตอนนี้ขอเปลี่ยนฝั่งนะครับ ไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ทางด้านของบางพลีส่วนราชวิถีมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ หกแต้มหลังนะครับดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผลลงเอยแบบไหนสำหรับตะกร้อคู่นี้นะครับ เป็นทางด้านของบางพลีได้เสิร์ฟนะครับ
ต่อสาม
หกต่อสามนะครับ ตัดหน้าขวานะครับ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับน้องฮอตนะครับ มีสายให้เห็นนะครับเกมเสิร์ฟนะครับ ความมั่นใจ ยังไม่กลับมานะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟเป็นราชวิถีได้เสิร์ฟนะครับ
พร้อมนะครับ สามต่อหก
แต้มนะครับสามต่อหกนะครับ โอ้โหทัดหัวเน็ตยังอยู่นะครับน้องแบงค์หนุ่มบางพลีป้อนมา เตะสวยงามนะครับเกมเขาทำของน้องแบงค์นะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายคลิปเดียวแป๊บหนึ่งนะครับ
ต่อสาม หกต่อสาม พร้อมนะครับ เก้าต่อสาม ออกครับ
อ่ะ มาชมกันต่อนะครับตอนนี้สกอร์ค่อนข้างจะห่างเลยนะครับทางด้านของบางพลีขึ้นนำสิบต่อสามโอ้ตะกร้อนะครับ ขาดเลยนะครับหลังจากฝั่งนี้ขยับขึ้นนำก่อน สองศูนย์ นะครับ หนุ่มบางพลีนี้ออกเกมเสิร์ฟดีนะครับ
เอฟ ซี เข้าสนามครับ เอฟ ซี
ทัดหัวเน็ตมาลูกนี้แก้ไขไปติดเกี่ยวน้องแบงค์หนุ่มบางพลีป้อนซ้ายแบงค์สุรินทร์เรียบร้อยได้แต้มนะครับ ขึ้นแท่นไปแล้วนะครับสำหรับทางด้านของบางพลีนะครับ เป็นสิบเอ็ดต่อสามนะครับ ไม่น่าจะกลับมาได้นะครับ ตะกร้อตอนนี้นะครับเหลือแค่เม็ดเดียวนะครับเพื่อปิดแมตช์พอยต์นะครับขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับขาดขาดหายหายนะครับ ยืนอยู่ใกล้กำแพงหรือเปล่านะครับ
นักกีฬาพร้อมครับแต้มเดียวนะครับ
แต้มเดียวเกมนะครับ
ต่อสาม
สิบเอ็ดต่อสามนะครับแมตช์พอยต์ครั้งแรก ของฝั่งทางบางพลีนะครับ
ไอ้ปิดไอ้
พรุ่งนี้ก็มีโปรแกรมเตะด้วยนะครับฝั่งนี้นะครับเจอกับทีมงานสวนเบนนะครับ เกมนะครับ วันนี้ทีมงานของบางพลีมาดีกว่านะครับ เอาชนะค่อนข้างจะขาดรอยนะครับสิบสองต่อสามแต้มนะครับก็ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์เวลาแอดมินไลฟ์สดจะได้เข้ามารับชมนะครับ ขออนุญาตตัดไลฟ์สดไปก่อนนะครับสวัสดีครับ